สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Newsroom กับผมกุลพัฒน์เพิ่มพูนเช่นเคยนะครับ สิ้นเดือนนี้นะครับหลายท่านอาจจะไม่ต้องเข้าทำงานที่ออฟฟิศแล้วนะครับเพราะว่าถึงเวลาเกษียณนะครับ แต่ท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่ครับว่าคนไทยเนี่ยนะครับส่วนใหญ่มีชีวิตหลังเกษียณค่อนข้างลำบากครับเพราะว่าจากสถิติจะเห็นนะครับว่ามีเพียงแค่ 10% ของคนไทยเท่านั้นเองนะครับที่มีการวางแผนการเกษียณไว้นะครับและมีเงินใช้ขณะที่ส่วนใหญ่นะครับ90%เลยนะฮะไม่ได้มีการวางแผนนะครับแล้วก็ยังมีหนี้ก้อนโตซะด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าผลของการไม่วางแผนเกษียณตั้งแต่วัยทำงานนะครับก็ส่งผลกระทบถึงการใช้ชีวิตในวัยเกษียณต้องมีการพึ่งพาลูกหลานมากขึ้นนะครับแล้วก็จะใช้ชีวิตค่อนข้างลำบากและมีอายุสั้น และจะยิ่งยากลำบากมากขึ้นนะครับถ้ามีปัญหาสุขภาพต้องไปใช้บริการทางการแพทย์ครับ คำถามที่ตามมาก็คือว่าแล้วจะต้องมีการเก็บเงินเพื่อใช้หลังเกษียณเท่าไหร่ครับ มาดูนะฮะว่าจากการสำรวจค่าใช้จ่ายนะครับในการใช้เงินในช่วงหลังเกษียณนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าอาหารการกินนะครับค่าพบแพทย์นะครับเสื้อผ้าหรือว่าการเดินทางและที่สำคัญคือค่าใช้จ่ายในบ้านนะครับค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์เหล่านี้เนี่ยจะตกอยู่ประมาณเดือนละ 15,500 บาทนะครับอันนี้คือใช้ชีวิตแบบปกติแบบพอเพียงนะครับถ้าตกไป 20 ปีที่จะต้องอยู่ตั้งแต่อายุ 60 จนถึง 80 นะครับก็จะต้องใช้เงินทั้งหมดประมาณ 3,700,000 บาทครับ ทีนี้ถ้าอยากจะใช้ชีวิตแบบสบายขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ slow life เนี่ยที่เขาเรียกกันนะฮะไปเที่ยวบ้างมีรถยนต์สักคันหนึ่งนะฮะมีน้องหมาน้องแมวนะครับมีสัตว์เลี้ยงแล้วก็ มีการเพิ่มขั้นตอนในการเข้าพบแพทย์มากขึ้นนะครับแบบนี้ก็จะต้องเพิ่มเงินรายเดือนเข้าไปอีกนะฮะจาก 15,500 เป็นสักประมาณ 26,000 บาทนะครับ20 ปีก็จะตกอยู่ที่ประมาณสัก 6,200,000 บาทนะครับนี่คือก้อนเงินที่จะต้องใช้ในชีวิตช่วงหลังเกษียณนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าพอเห็นจำนวนก้อนเงิน3 ล้าน 7กับ6 ล้าน 2หลายคนบอกโอ้โหมันเยอะจริงๆนะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยคนปัจจุบันเองที่มีรายได้ที่ไม่ได้มากมายอะไรนะครับจะให้เก็บเงินเนี่ยเอาหลักพันเนี่ยในแต่ละเดือนก็เป็นเรื่องยากนี่พูดถึงเงินหลังเกษียณ3 ล้าน 6 ล้านแบบนี้หลายคนบอกว่านี่เป็นความฝันเลยนะครับไม่สามารถจะเก็บได้แต่ว่าในส่วนของคุณคนองศรีพิบูลเองนะครับจาก K-Expert ของธนาคารกสิกรไทยนะครับก็แนะนำนะครับว่าแม้มีรายได้น้อยนะครับหรือว่าจะเก็บออมได้ไม่มากเนี่ยก็สามารถที่จะวางแผนเกษียณได้เช่นกันนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากเก็บเงินใช้หลังเกษียณต้องออมอย่างไรครับ มีการยกตัวอย่างนะครับว่าถ้าเริ่มเก็บออมตอนอายุ 30 ปีครับตั้งเป้าเกษียณสัก 60 ปีนะฮะลงทุนผลตอบแทนอยู่ที่ 3% ต่อปีขณะที่เงินเฟ้อเฉลี่ยอยู่ที่ 3% ต่อปีและใช้เงินจากอายุ 60 ถึง 85 ใช้ไป 25 ปีครับ ถ้าต้องการใช้ชีวิตเกษียณแบบพอเพียงนะฮะ ก็จะต้องเก็บออมเดือนละประมาณ 15,500 บาทครับ แต่ถ้าต้องการใช้จ่ายหลังเกษียณแบบสบายๆนะฮะตอนนี้เนี่ยต้องออมอยู่ที่เดือนละประมาณ 26,000 บาทครับ แต่หากมีการวางแผนกระจายการลงทุนอย่างเหมาะสมนะครับผลตอบแทนไม่ใช่ 3% แล้วฮะเป็น 5% เป็น 7% หรือเป็น 10% เนี่ยนะฮะจากจำนวนเงินที่ออมต่อเดือนเนี่ยก็จะลดลงฮะจาก 20,000 อาจจะเหลือหมื่นปลายๆอย่างเงี้ยจากนั้นเนี่ยก็เป็นตัวเลขที่จะต้องมาคำนวณกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองไปฟังเสียงดูครับ
ทางปฏิบัติเนี่ยผลตอบแทนย้อนหลัง 5 ปี 10 ปีตรงนี้นะครับผลตอบแทนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 10-12% ต่อปีนะครับโดยเฉลี่ยต่อปี นะครับซึ่งถ้าเราวางแผนที่จะต้องการเกษียณจริงๆตรงนี้เนี่ยการทยอยสะสมนะครับสร้างวินัยให้กับตัวเราเองเนี่ยอยู่เป็นประจำแล้วก็สม่ำเสมอในลงทุนในทุกๆเดือนทุกๆเดือนทุกๆเดือนตรงนี้เนี่ยจะช่วยกระจายความเสี่ยงแล้วก็เพิ่มผลตอบแทนจากการลงทุนได้ครับ
การเก็บออมเพื่อเกษียณอายุนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามีตัวช่วย 3 ตัวหลักๆนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกคืออันนี้เป็นตัวช่วยจากตนเองครับมันเป็นการลงทุนนะครับที่ให้ผลตอบแทนสูง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นหุ้นนะครับ การลงเงินในกองทุน RTF LTF นะครับ เหล่านี้ก็ถือเป็นการลงทุนด้วยตัวเองครับ step ต่อมาคือการตัวช่วยจากนายจ้างครับ หรือว่าจากการที่จะเลือกเพิ่มเงินสะสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ เพราะว่าเราก็จ่ายส่วนหนึ่งนะครับนายจ้างก็สมทบให้ด้วยอีกส่วนหนึ่งครับ สุดท้ายตัวช่วยจากภาครัฐครับ ก็คือในส่วนของกองทุนประกันสังคมครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็มีการหักจากรายได้ต่อเดือนนะครับ รวมถึง พื้นที่หรือว่าที่ทำงานของท่านเองเจ้านายของท่านก็จะมีการสมทบเงินไปด้วยนั่นเองครับ นี่คือ 3 ตัวช่วยในการเก็บออมเงินก่อนเกษียณในปัจจุบันนี้นะครับ แน่นอนนะครับว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยคำแนะนำที่ดีที่สุดนะครับก็คือว่าหลังอายุ 60 ปีเป็นต้นไปเนี่ยควรจะต้องรักษาทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจที่ดีนะครับให้อยู่กับเราไปนานๆครับที่สำคัญที่สุดนะครับว่าก็คือการอย่าหยุดทำงานครับให้ตื่นเช้าขึ้นมาทุกวันแล้วออกไปทำงานครับ ทั้งหมดนี้คือ Newsroom วันนี้ครับผมกุลพัฒน์เพิ่มพูนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ